ครับสวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยสู่ขู่สู่คนครับผม กินข้าวนำกันเด้อครับ <laughs> เมนูครับง่ายๆสไตล์อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยก็แบบนี้แหละครับ พี่น้อง อันนี้ ลวกข่าครับ อืมลวกข่าก็อยู่บ้านนี่แหละครับข่าก็ปลูกไว้ ก็พอได้ลวก ได้นึ่งใส่ปลาต้มใส่ปลาอยู่ครับข่า ลวกข่าครับแจ่วบองครับผม แจ่วบองฝีมือแม่บ้านครับ แซ่บๆครับผม แจ่วบอง กับลวกข่า กับปลาแห้งครับ อืมปลาแห้งแล้วก็ส้มส้มหยังน้อนี่เนาะ ส้มหมูครับแม่บ้านเพิ่นปิ้งแล้วเด้อครับนี่ ส้มหมูครับอืมพริกหน่วย นี่ครับ เมนูง่ายๆสไตล์อีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม ปลาแห้ง ลวกข่า แจ่วบอง เออปิดท้ายรายการโดยนี่ครับบัน เนี่ยพี่น้อง ปิดท้ายรายการบักมี่สุกครับ โอ้ยเหลียงเออเฮอเป็นตาแซ่บพะโล มามาครับผมอาจารย์ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ เนาะ เออบักมี่บักมี่หรือหมากขนุน ทุเรียนอีสานครับ แซ่บๆน้ำอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับผม เนาะก่อนที่ไป ประชุมครับ เออมีประชุมที่อบตครับมื้อนี้ อ่ะ นี่ครับ แก้วบองแก้วบอง ปลาแห้งปลาแห้งส้มหมู อืม ลวกข่านำ เอาถ่ายเบิ้งซ้ำนี่แหละเนาะครับอาจารย์พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ นี่ก็สิบ่ได้กินให้เบิ้งดอก <laughs> อยากอายครับ <laughs> พ้อกันใหม่ครับผมคลิปหน้าขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับ สวัสดีครับ